อ้อยก็ไม่ได้ทำอาหารลงคลิปมานานแล้วนะคะ ที่จริงคือทำอาหารทุกวันแต่ไม่ได้ทำคลิปลงเลยค่ะ ช่วงนี้อ้อยซังก็จะยุ่งมากเลยนะคะ ก็เลยไม่ค่อยจะลงคลิปอะไรเลยค่ะ วันนี้ก็จะทำเมนูง่ายๆนะคะ
いただきます。
เป็นเมนูเพื่อสุขภาพสุดๆเลยค่ะ
おお、
สวัสดีค่ะอ้อยซังฮิดากะซังอิน
パン美味しそうね。
เจแปน นะคะ วันนี้ก็จะใช้ผักโคมัสึนะนะคะ หรือว่ากวางตุ้งเนาะเขาเรียกกวางตุ้งนั่นแหละค่ะ แล้วเมนูนี้ก็จะใช้ปลาชิราสุค่ะ หรือว่าคล้ายๆปลาซิวขาวน้อยบ้านเราเลยนะคะ นี่ค่ะปลานี้นะคะ อ้อยก็จะใส่น้ำมันงาไปก่อนนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ใส่ใบกวางตุ้งนะคะ ปลาชิราสุงาขาวนะคะ แล้วก็โชยุค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ พอผัดเสร็จแล้วก็วางพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมารอผสมกับข้าวนะคะ เมนูนี้เราจะทำเป็นโอนิกิริก็ได้ค่ะ หรือว่าจะกินเป็นกับข้าวก็ได้ไม่ต้องปั้นเป็นโอนิกิริก็อร่อยเหมือนกันเลยค่ะ ส่วนปลานี้ก็ได้ลดราคามาค่ะ แล้วก็จะย่างปลาไปด้วยนะคะ ย่างปลาก็ง่ายๆค่ะ ที่นี่ก็สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ นี่ตอนย่างใกล้จะเสร็จนะคะ ก็เปิดดูว้าวหอมมากเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะทำซุปนะคะ วันนี้จะทำเป็นซุปใสค่ะ ใช้ดาชิลงไปนะคะ ถ้าที่บ้านอย่างอ้อยกับคุณฮิดากะอยู่กันสองคนก็จะใส่น้ำประมาณ สี่ร้อยซีซีนะคะ ซึ่งก็จะเพียงพอต่อการทานสองคนหนึ่งมื้อพอดีเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็อยากใส่อะไรเราก็ใส่นะคะ ส่วนอ้อยวันนี้ใส่โฮตาเตะนะคะ วากาเมะค่ะ โทโรโรนะคะ แล้วก็ใบมิซึบะนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าใบผักชีฝรั่งญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งก็กลิ่นหอมมากเลยนะคะ เวลาเอามาทำซุปค่ะ ซึ่งซุปนี้เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ และเมนูสุดท้ายค่ะอ้อยก็จะทำสลัดนะคะ ซึ่งน้ำสลัดเราจะทำเองค่ะ ใช้น้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันมะกอกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เกลือพริกไทยค่ะ หลังจากนั้นก็หั่นเต๋าหมดทุกอย่างนะคะ ผสมให้เข้ากัน อุ๊ย อร่อยมากเลยนะคะ นี่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะเอาผักที่เราผัดไว้กับปลาเนี่ยค่ะ มาคลุกกับข้าวค่ะ ก็คลุกข้าวกับปลาให้เข้ากันเด้อค่ะ ลองซิมเบิ่งนะคะ โอ้ยแซ่บหลายจ้า แล้วก็เพิ่มงาไปนิดนึงนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ อ้อยซังก็เพิ่มไปนิดนึงนะคะ และแล้วก็ได้เวลาทานอาหารแล้วนะคะ เราก็จะจัดจานเสิร์ฟแบบเหมือนร้านอาหารเลยนะคะ นี่เราก็จะปูด้วยผักสลัดก่อนนะคะ แล้วก็เอาสลัดที่เราทำนะคะ วางลงไปค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ น่ากินเนาะจ้า แล้ววันนี้ก็สุขภาพสุดๆไปเลยค่ะ อุ้ยมีผักมีปลานะคะ แล้วก็มีซุปค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นเมนูสุขภาพของจริงเลยจ้า มาจะมาทานข้าวด้วยกันนะคะ บางทีเป็นแม่บ้านก็คิดหนักนะคะ ว่าเอ๊ะเย็นนี้ฉันจะทำเมนูอะไรดีนะ ทำอะไรดี เพื่อจะได้สุขภาพและได้อาหารครบห้าหมู่นะคะ นี่นะคะ ก็ได้เป็นเมนูนี้นะคะ บางทีก็คิดจนหัวแตกด้วยจ้า ไปจ้าไปทานข้าวกันนะคะ
いただきます。おお、パン美味しそうね。
อืม ชิราสุ
あ、しらす。
โคมัสึนะ
<clears throat> 小松菜。
อืม
うん。อร่อย
อืม
うん。
どうもありがとうซุปโฮตาเตะ
うん。
โทโรโร
うん。とろろ昆布。
โทโรโรคอมบุแล้วก็อ่ามิสึบะ
うん。
อร่อย
ทานข้าวเสร็จนะคะ ข้าวที่แบ่งไว้นะคะ หลังจากตักทานแล้วนะคะ ก็จะมาปั้นเป็นโอนิกิริไว้ทานพรุ่งนี้เช้านะคะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย ไซโยนาระ